มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาทางนี้ Zense บันเทิงมาแล้วจ้า มาพร้อมบรรยากาศเบื้องหลังของชาวคณะฮาไม่จำกัด อาทิตย์นี้จะฮาจนไม่จำกัดขนาดไหนไปชมกันเลย และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเจ้าแม่ยูทูบเบอร์ของเมืองไทย ที่มีคนติดตามกว่า สิบเอ็ด ล้านคน น้องเก๋ไก๋สไลเดอร์ ทั้งน่ารักทั้งสวยขนาดนี้ บอกเลยว่ายังเล่นตลกได้อีกด้วย
ใครเนี่ย
อะไรนะ
ใคร
อ๋อผมนุ้ยฮะนุ้ยเต่าบินครับ
โอ้ยเต่ากับพินจริงๆเหม็นมากเลยตอนเนี้ยมันมีกลิ่นเหม็น
เฮ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงไกลมากเลยเหม็นมาก
แถวไหนแถวไหนบอกกัน
อยู่เนี่ยมึงเนี่ย
เฮ้ยอีนี่ผีปากจัดเหลือเกินนะเนี่ย
อ๋อยังไม่ไปเหม็นไป
ฮะ ไปไหนฮะ
ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็เรื่องของคุณ
โอ้ยโอ้ยผีพูดเพราะ
ในขณะที่ทุกคนเข้าฉากทำการแสดงอยู่นั้นสองเพื่อนซีทนรอไม่ไหวหลับไปแล้วค่ะ เมื่อคืนไปไหนกันมาคะพี่ๆ อดนอนกันมาจากไหนเนี่ยมีพิรุธ
เอาไปไปเข้าไป
และในฉากนี้อาจารย์นุ้ยโดนแก๊งวัยรุ่นมาป่วนถึงถิ่น แต่ละคนบอกเลยว่าเจ็บเจ็บทั้งนั้น จะเจ็บแบบไหนแล้วใครจะเจ็บ วันนี้ชมแค่ออเดอร์ไปก่อนนะคะ
มึงก็พูดเออพูดจาดีๆดิวะ หางเสียงอ่ะ มึงมีไหมล่ะ ยัดเข้ มึงแม่งสันดานมึงไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่ผิดจริงกูจะไม่ยอมแพ้ คือกู
ต้องห้ามเพื่อน
เบาๆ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 มึงจะตัว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแจ๊ด
เอากูแล้วมึง
วันนี้มาบริษัทฮาเป็นยังไงบ้างก็รู้สึกว่าแตกต่างจากที่เราถ่าย YouTube เลยค่ะ YouTube จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่อันนี้แบบมีเซตฉากมีแสงแล้วก็มีพี่ๆที่เขาแบบรุ่นใหญ่อะค่ะเราก็ได้มาเจอพี่เขารู้สึกดีดีนะคะที่แบบว่าได้มาทำอะไรแบบนี้ <laughs> อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มาเล่นกับพี่ๆเขาแล้วก็อยากฝากคนดูค่ะ อันนี้เป็นแบบบทบาทการแสดงที่เราสร้างขึ้นมาน้องๆที่แบบมาจาก YouTube มาติดตามมาดูมาดูได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบสไตล์ใหม่อ่า ลองดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศเบื้องหลังที่เราคัดมาให้ชมกันก่อน ถ้าอยากท้องแข็งเจอกันวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทางช่องวัน ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ